วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 5 องค์ 5 ชนิดด้วยกัน ที่ต้องมาพร้อมกับคำเตือนนะบางอย่างเนี่ยมาพร้อมกับคำเตือนว่าห้ามทำสิ่งนั้นห้ามทำสิ่งนี้ หรือแม้กระทั่งการบูชาเนี่ยมันต้องแบบสม่ำเสมอทั่วถึงจริงๆนะครับ และ 5 อย่างที่ผมพูดถึงจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็คือพระพิราบเนี่ยหรือพระไพรวะนะครับเป็นร่างอวตารของพระศิวะนะครับในปางดุร้ายนั่นเอง แล้วก็เป็นครูนะครับของดุริยางคศิลป์นะครับ ชาวดุริยางค์เนี่ยก็ต้องให้ความเคารพบูชาพระพิราบนั่นเอง แต่ทำไมต้องมาพร้อมกับคำเตือนครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีวิชาแล้วก็มีความรู้อย่างสูงนะครับ บอกว่าการบูชาพระพิราบเนี่ยก็จะต้องบูชาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราดีกับท่านเราเซ่นไหว้ท่านถึงเนี่ยเราก็จะได้สมหวังสมปรารถนานะครับ แต่เมื่อเราขาดตกบกพร่อง เราทำแล้วขาดขาดหายหายอะไรประมาณนั้นเนี่ยก็จะถูกทวงคืนเอาง่ายๆนะครับ อย่างที่สองนั้นนะที่เราจะพูดถึงก็คือพระแม่กาลีนั่นเอง พระแม่กาลีเนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเห็นร่างท่านเห็นรูปเคารพรูปเหมือนท่านที่ไหนเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความดุร้ายของท่านนะครับ เพราะพระแม่กาลีเนี่ยเป็นผู้ทำลายล้างความชั่วร้ายนั่นเอง ทีนี้การทำลายล้างความชั่วร้ายเนี่ยสิ่งที่ต้องเตือนก็คือคนที่ทำงานสีเทาทำงานสีดำหรือเขาเรียกว่าประเภททุจริตอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดได้ไปบูชาพระแม่กาลีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการให้โทษเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรท่านทำลายความชั่วร้าย และเราเป็นผู้บูชาที่ทำชั่วซะเองเนี่ยต้องบอกว่าเสร็จแน่นอนครับ อย่างที่3นะครับที่เราเห็นกันเยอะๆเห็นกันบ่อยๆนะครับก็คือกุมารทองนั่นเอง แต่น้อยคนนะครับที่จะรู้จะทราบว่ากุมารทองการที่เราบูชากุมารเนี่ยก็ต้องมีการบอกกล่าว ต้องมีการขอกันอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าบูชาเฉยๆวางตั้งไว้เฉยๆเอาน้ำให้กินเอาข้าวให้กินน้ำแดงให้แล้วก็จะได้สิ่งที่ต้องการตลอดเวลาบางทีไม่ใช่นะครับ มันต้องมีการบอกกล่าวบอกถึงจุดประสงค์บอกถึงความตั้งใจที่อยากจะได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะกุมารหลวงปู่หงเนี่ยหลวงปู่หงท่านบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าโลกแห่งทิพย์ไม่ขอไม่ได้นะครับ อย่างที่4นะครับถือว่าเป็นเรื่องเล่ากันแล้วกันนะครับพ่อแก่ฤาษีนะครับ โดยเฉพาะพ่อแก่ที่ทำจากดินเจ็ดป่าช้านะครับ แบบโบราณเก่าๆเนี่ยเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดกับตัวผมเองนะคือปัจจุบันเนี่ยผมบูชาพ่อแก่ฤาษีอยู่1องค์นะครับเป็นดินเจ็ดป่าช้า แต่ คนเก่าคนเดิมที่เขาบูชาอยู่เนี่ยเขารู้ว่าผมชอบพ่อแก่มากถ้าผมเจอพ่อแก่โดยเฉพาะโบราณโบราณเนี่ยผมก็จะเช่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ยกมาขายให้ผมแล้วก็บอกว่าที่มีไม่ได้ว่ะเต้ยมันมีแล้วป่วยไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้อาจจะเป็นความเชื่อนะครับแต่เขาก็บอกว่าเมื่อเขายกองค์นี้ออกจากบ้านแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองหายป่วยหายเจ็บปวดทันทีซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาอยู่กับผมผมบูชาอยู่ก็ไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้อะไรนะครับผมว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการถูกไม่ถูกกันก็ได้มั้งหรือว่าเขาเอาใจเขาไปคิดผูกกับสิ่งนั้นเองว่าต้องเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้แน่ๆอันนี้มันจับต้องไม่ได้นะฮะแต่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นคำเตือนกันแล้วกันว่าคนที่อาจจะมีความรู้สึกหรือว่าความคิดแบบพี่คนนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับเป็นที่พูดกันอย่างกว้างขวางพอสมควรนะครับเห็นได้จากดารานักแสดงท่านหนึ่งนะดังๆเลยนะครับก็บอกว่าเขาได้ขายวิญญาณให้กับซาตานนั่นเองแต่ซาตานในที่นี้ถ้าจากที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมานะครับก็คือท่าน Dark Lord ลูซิเฟอร์นะครับเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเราชาวพุทธนะครับแต่ต้องบอกว่ามันมีการบูชาแล้วมีการทำสัญญาขายวิญญาณให้กับท่าน Dark Lord อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ผมได้สัมผัสกับคนที่ทำพิธีพวกนี้ได้กันแล้วกันท่านบอกเลยว่าอันนี้เรื่องจริงและขอแล้วได้จริงทำสัญญาแล้วได้จริงนะครับแต่คนที่ทำสัญญาถ้าผิดสัญญากับท่านเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าสะสมเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคำเตือนกันแล้วกันว่าถ้าเราจะไปขออะไรเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้น นั่นเองนะครับ